กรณีของยูกิออกมาแจ้งประกาศออกจากวงหมอลำเสียงวิหกโดยได้โพสต์ว่า4ปีที่หนูมาอยู่หนูขอบคุณประสบการณ์และมิตรภาพดีจากหมอลำเสียงวิหกขอบคุณบอสทั้ง3ที่ให้โอกาสขอบคุณแฟนกรับแฟนเพลงทุกท่านที่คอยให้กำลังใจและคอยซัพพอร์ตมาตลอดมาถึงวันนี้หนูคิดว่าหนูทำดีที่สุดแล้วจริงๆการทำงานบนอึดอัดเนี่ยบนความอึดอัดบางอย่างแล้วก็ปัญหาหลายๆอย่างที่หนูต้องเจอทำให้หนูไม่สามารถไปต่อได้ หรือเชื่อว่าทุกคนด้วยมีเหตุผลของตัวเองตัวเองก็มีเหตุผลเช่นเดียวกันค่ะวันนี้จะคงเหลือไว้แต่ความทรงจําซึ่งในครั้งนี้เราจะพาทุกท่านนะคะไปเปิดอายุจริงของสาวยุกิเพนพกาค่ะเธอเป็นนางเอกหมอลลามลูกเครื่องญี่ปุ่นที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์เธอเป็นลูกเครื่องญี่ปุ่นไทยพุ่มลำนาวเป็นคนเัยภูมิค่ะเกิดปี2550ปัจจบุบันเธออายุ15ปียังเข้า16ปีเท่านั้นต้องบอกว่าเป็นอย่างหนึ่งคนที่ไม่ธรรมดาเลยละคะ่ะ